เราก็มีในกรณีตัวอย่างพอดีสำหรับเรื่องในส่วนของเรื่องตัวออยน้ำมันเครื่องแตกนะ ตัวอย่างที่ว่าก็คือเนี่ยมาดูคันนี้ Ford Ranger นะ 2.2 Ford Ranger แล้วก็ Mazda BT 50 Pro ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ชุดเกียร์ตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ คันเนี้ย เลขไมล์207,000ออยเครื่องแตกมาเรียบร้อยนะเนี่ยต้องมาเปิดฝาสูบกันอย่างนี้เลย คือมันมีน้ำมันเครื่องเข้าไปในทางน้ำที่เสื้อสูบได้แล้วนะเหตุที่จะต้องเปิดอย่างนี้เพื่อที่จะล้างความสะอาดเอาคราบน้ำมันเครื่องออกให้หมดนะแล้วคันนี้ถึงขั้นฝาสูบพังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นฝาสูบของไอ้คันนี้แหละคันสีส้มเมื่อกี้นี่แหละ เนี่ย มันมีน้ำมันเครื่องเข้าไปอุดไปคาอยู่ในร่องน้ำซึ่งไอ้รูพวกนี้มันจะต้องเป็นน้ำเท่านั้นที่วิ่งผ่านเพื่อมาระบายความร้อนที่ฝาสูบกับตัวเสื้อสูบแต่ทีเนี้ยเวลาออยเครื่องมันแตกเนี่ยออยลูกเนี้ยมันแตกไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยทำให้น้ำมันเครื่องมันปนมากับไอ้น้ำหล่อเย็นได้เพราะไอ้ตัวออยตัวเนี้ยมันมีระหว่างน้ำมันเครื่องกับน้ำมันมาวิ่งผ่านกันซึ่งกันและกันนะฮะเวลาออยมันแตกมันเลยทำให้น้ำมันเครื่องวิ่งผ่านมาทาง น้ำหล่อเย็นได้นะแล้วก็น้ำมันเครื่องก็จะเข้าไปในทางน้ำ ที่เป็นทางน้ำของฝาสูบและเสื้อสูบเนี่ย ฝาสูบนี้เสียเลยนะต้องทิ้งเลยใช้งานไม่ได้แล้วเพราะว่ามันผุก่อนแตกไปเลยเนี่ยแตกไปหมดเลยอุดตันไปหมดเลยนะฝาสูบเบิกใหม่ลูกก็ 36,000 นะจ๊ะ นะของเรนเจอร์คันนั้นนั่นแหละนะที่มาด้วยเรื่อง ออยเครื่องแตกนะคันนู้นซึ่งสภาพของคันนู้นอ่ะเป็นรถปีใหม่กว่า คันนี้ด้วยซ้ำนะคันมาด้าคันที่เรากำลังจะเปลี่ยนตัวออยเครื่องใหม่นี้ด้วยซ้ำยังแตกเลยนะฮะเพราะฉะนั้น การ service เชิงป้องกันนะจะทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะซึ่งมันมีมาซ่อมพอดีในกรณีที่เรื่องออยเครื่องแตกนะฮะเนี่ยสภาพออยเครื่องก็จะผุพังแบบนี้เลยนะฮะไปหมดเลยนะอันตรายเป็นภัยเงียบอีกชนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นท่านใดใช้รถนี้อยู่ก็ระมัดระวังนะหาข้อมูลกันดีๆนะฮะรีบแก้ไขก่อนที่ว่ามันจะพังในรถแล้วไม่งั้นค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากนั่นเองนะครับ